สวัสดีครับ มาถึงหัวข้ออธิบายโค้ดแต่ละส่วนนะครับอ่ะก่อนที่จะไปอธิบายโค้ดนะผมขอแทรกหัวข้อนี้ก่อนนะครับ แนะนำคลิปสอน Basic PHP ครับ การที่คุณจะเข้าใจโค้ดของระบบ Car Care ตัวนี้ครับ คุณต้องมีความรู้ของภาษา PHP ก่อนนะครับ ต้องเคยเขียนโปรแกรมภาษา PHP มาก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่เคยเขียนเลยนะครับ ผมขอแนะนำคลิปสอนฟรีครับ Basic PHP หรือว่าปรับพื้นฐานภาษา PHP นะครับ คุณจะได้เข้าใจโค้ดในระบบ Car Care มากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปฟรีนะครับอยู่บน Channel ชื่อว่า devbanban นะครับ คุณเปิด YouTube ขึ้นมา และก็ค้นหาคำว่า devbanban ค้นหาคำว่า devbanban เสร็จแล้วครับ คุณเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับ หา playlist ที่ชื่อว่า สอน PHP ปรับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP นะครับ จะมีคลิปสอนนะครับประมาณร้อยกว่าคลิป ตั้งแต่แนะนำโปรแกรมที่จำเป็น การดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมนะครับ การใช้งาน XAMPP หรือว่า phpMyAdmin ก็คือจัดการ Database แล้วก็พวกปรับพื้นฐานภาษา PHP ต่างๆนะครับ มีสอนทำระบบเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกระบบแจกฟรีให้ไปทดลองใช้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ว่างๆก็ลองมาศึกษาดูครับประมาณร้อยกว่าคลิปนะครับ คุณจะได้เข้าใจภาษา PHP มากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะในหัวข้อต่อไปครับ ผมจะขออธิบายเกี่ยวกับฐานข้อมูลที่ใช้กับระบบ Car Care เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ